จะมีปัญหาเรื่องปากท้องนี่คือสิ่งที่ทุกคนกังวลและคาดการณ์ เมื่อเรารู้ว่าปัญหาพวกนี้มันจะเกิดขึ้นเราก็ต้องกลับมามองว่าเราจะเตรียมการในการที่จะรับมืออย่างไร การที่เราจะรับมือได้คืออะไร ปัญหาของพวกเราก็คือรายได้และรายจ่ายเราก็มองอยู่2ประเด็นนี้ ถ้าเราจะแยกออกเป็น2ประเด็นก็คือประเด็นของรายได้กับประเด็นของรายจ่าย เราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าวันนี้รายได้ที่เราได้อยู่ มันพอเพียงกับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเรา ได้ปกติหรือไม่ สมมุติว่าถ้ามันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจภาวะเงินเฟ้อมันเกิดสูงขึ้น พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเกิดภาวะข้าวยากหมากแพงรัฐบาลอาจจะขึ้นแวตขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้น เงินเดือนปัจจุบันรายได้ปัจจุบันเนี่ย มันสามารถที่จะเลี้ยงชีวิตเราได้ให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ไหมเราต้องมานั่งวิเคราะห์ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะครับอาศัยร่มเงาของต้นไม้ในการที่จะนั่งอัดคลิปเพื่อที่จะถ่ายทอดลง YouTube ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ วันนี้ก็ต้องทำงานซ่อมรั้ว อีกด้านหนึ่งนะครับ เป็นจำนวนมากเลยเพราะเมื่อเช้านี่ฝูงวัวชาวบ้านนี่ก็พังรั้วเข้ามา เราก็มีหน้าที่ซ่อมไปครับไม่สามารถที่จะไป แก้นิสัยของคนที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแบบนี้นะครับ ให้ผู้ใหญ่ผู้นำชุมชนประกาศให้แล้วว่าให้ติดตามวัวควายตัวเอง คนที่ชอบที่จะเลี้ยงวัวไล่ทุ่งแบบปล่อยตามยถากรรม ไม่ได้สนใจที่จะไปติดตามวัวควายตัวเอง ไม่ว่ามันจะไป กินไป กัดทำลายพืชผลของคนอื่นอย่างไรก็ไม่รู้ไม่เห็นนะครับ เราก็มีหน้าที่ที่ป้องกันในส่วนของเรานะครับถ้าเราป้องกันดีแล้ว มันก็เข้ามาเองไม่ได้หรอกครับ เราก็มีหน้าที่ที่จะทำของเราให้สมบูรณ์ ส่วนคนที่ยังมีนิสัยแบบนี้มันก็เป็นนิสัยติดตัวนะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ดีงาม การที่เราไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเนี่ยมันเป็นบาปนะครับ ผมบอกไปถึงทุกคนเลยว่าอย่าพยายามไปทำความเดือดร้อนให้กับใคร เพราะมันคือบาปติดตัว คนที่ทำให้คนอื่น เดือดร้อนให้คนอื่นเหนื่อยยากลำบากเนี่ย สุดท้ายแล้วเราจะได้รับผลกรรมเหมือนกับ ที่คนอื่นเขายากลำบากเนี่ย สุดแสนสาหัสกว่าคนอื่นอีกนะครับ ก็ ฝากไปถึงทุกๆคนนะครับ อะไรที่มันเป็นของเราเราก็ต้องดูแลรักษาให้ดีนะครับ แล้วก็อย่าไปสร้างความเดือดร้อนความรำคาญให้กับคนอื่น ถึงแม้คนอื่นจะมาทำความเดือดร้อนให้เราแต่เราห้ามไปทำความเดือดร้อนให้ใครนะครับผมฝากไปถึงพวกเราเลย วันนี้นะครับมีท่านผู้ชม อยากที่จะให้ผมช่วย วิเคราะห์นะครับหรือเล่าให้ฟังว่า สถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ หลังจากที่เปิดทีวีหรือว่าไปดูใน YouTube ก็จะเห็นแต่ละช่องเนี่ย จะวิเคราะห์ให้เห็นว่าปี 2025 หรือ ปีพุทธศักราช 2568 นี้นะครับ ว่าทำไม แต่ละช่องเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเรื่องของเศรษฐกิจประเทศไทย ท่านผู้ชมก็อยากที่จะให้ผม ช่วยให้คำแนะนำนะครับว่า เราจะประคองหรือเราจะมีวิธีทางในการที่จะป้องกันไม่ให้เราได้รับผลกระทบตรงนี้อย่างไร สำหรับท่านผู้ชมที่สอบถามมาถือว่าท่านเป็นคนที่คิดถูกแล้วครับ วันนี้เราคาดการณ์แล้วว่ามันจะมี ปัญหาเกิดขึ้น เราก็ต้อง มาหาวิธีการป้องกัน เหมือนกันครับกับพื้นที่โคกหนองนาผม บริเวณที่ผมซ่อมรั้ววันนี้ ไม่ใช่ว่าผมไม่คาดการณ์นะครับผมคาดการณ์ว่ามันจะต้องถูกทำลายแล้วก็ถูกวัวควายไล่ทุ่งเนี่ยพังเข้ามาแน่นอนไม่วันใดก็วันหนึ่งเพราะมันค่อนข้างชำรุด แต่ด้วยความที่ผมก็ชะล่าใจ แล้วผมก็ใช้เวลาในการไปทำงานอย่างอื่น คือช่วงเช้าเนี่ย ถ้าผมมาเร็วกว่านี้หน่อยนะครับเมื่อเช้าผมมาถึงที่นี่ประมาณ9 โมง วัวควายไล่ทุ่งชาวบ้านเนี่ยเขาจะปล่อยมาประมาณ 7-8 โมงนะครับ พอดีมันมาถึงก่อนผม มาถึงก่อนแล้วทีนี้มันเห็นรั้วเราชำรุดแล้วเห็นหญ้าข้างในมันเขียวกว่าที่อื่นมันก็พังเข้ามา สาเหตุที่ผมมาช้าเพราะว่าเมื่อเช้า ผมจะไปพรวนดินแล้วก็เอาฟางเนี่ยไปคลุมต้น พุทรานะครับ ก็เลยทำให้ผมเสียเวลาในการที่จะ ทำงานที่สวนพุทราก่อนที่จะมาที่นี่ ถามว่าผม คาดการณ์หรือว่ากังวลไหมว่า โซนที่รั้วผมมันชำรุดเนี่ยมันจะต้องถูกวัวพังเข้ามาแน่นอน ผมคาดการณ์ไว้แล้วครับแต่ว่าพอดีเราพลาดตรงที่เรายังซ่อมไม่เสร็จมันก็เลยทำให้มีปัญหาวัวควายพังเข้ามา มันก็เหมือนกับปัญหาเศรษฐกิจวันนี้แหละครับ ที่ทุกสำนักเขาคาดการณ์ว่าปี 2025 หรือปี 2568 เนี่ย จะเป็นที่ประเทศไทยทำธุรกิจยากมากไม่ว่าจะเรื่องของการส่งออกเรื่องของ ภาวะการตกงาน การค้าการขายที่จะมียอดขายที่ลดลง ประชาชนจะอยู่อย่างยากลำบาก จะมีปัญหาเรื่องปากท้องนี่คือสิ่งที่ทุกคนกังวลและคาดการณ์ เมื่อเรารู้ว่าปัญหาพวกนี้มันจะเกิดขึ้นเราก็ต้องกลับมามองว่าเราจะเตรียมการในการที่จะรับมืออย่างไร การที่เราจะรับมือได้คืออะไร ปัญหาของพวกเราก็คือรายได้และรายจ่ายเราก็มองอยู่2ประเด็นนี้ ถ้าเราจะแยกออกเป็น2ประเด็นก็คือประเด็นของรายได้กับประเด็นของรายจ่าย เราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าวันนี้รายได้ที่เราได้อยู่ มันพอเพียงกับการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเรา ได้ปกติหรือไม่ สมมุติว่าถ้ามันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจภาวะเงินเฟ้อมันเกิดสูงขึ้น พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเกิดภาวะข้าวยากหมากแพงรัฐบาลอาจจะขึ้นแวตขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มขึ้น เงินเดือนปัจจุบันรายได้ปัจจุบันเนี่ย มันสามารถที่จะเลี้ยงชีวิตเราได้ให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ไหมเราต้องมานั่งวิเคราะห์ เมื่อเราวิเคราะห์แล้วว่ารายได้ปัจจุบันของเราเนี่ย มันไปในทิศทางไหนพอเพียงไม่พอเพียงเราวิเคราะห์ให้ดี เราก็ต้องมาวิเคราะห์ในหลายมิติด้วยนะครับเช่น รายได้ของเรามันเป็นเงินเดือนหรือว่ามันมาจากการทำมาค้าขาย ถ้าเป็นเงินเดือนเราทำงานในบริษัทเอกชนรัฐวิสาหกิจหรือว่าเป็นข้าราชการ มันก็ต้องมาแยกแยะว่าถ้าเป็นข้าราชการก็จะมีความมั่นคงนะครับเพราะว่ายังไงเงินเดือนราชการเนี่ยได้อยู่แล้วรัฐบาลก็ต้องจ่าย ถ้าเป็นรัฐวิสาหกิจก็มีความมั่นคงเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นบริษัทเอกชนมันก็อาจจะมีความเสี่ยงถ้าบริษัทนั้น ทำธุรกิจแล้วไปไม่รอดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวิเคราะห์นะครับ ในกรณีที่เรามองแล้วว่ารายได้ของเรามันผันผวนยกตัวอย่างเช่น คนที่ ทำอาชีพส่วนตัวอาชีพอิสระทำมาค้าขายประกอบธุรกิจ รายได้มันจะขึ้นอยู่กับยอดขายเพราะมันไม่ได้สามารถที่จะมากำหนดได้ว่าเดือนนี้ยอดขายจะเข้ามาเพิ่มขึ้นหรือลดลง เพราะมันขึ้นอยู่กับลูกค้า มีกำลังซื้อกับสินค้าเราแค่ไหน และสินค้าของเราเองสามารถที่จะยืนหยัดต่อสู้กับคู่แข่งได้ไหมเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่มีรายได้ค่อนข้างผันผวน เราก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเรารู้ว่ารายได้ของเรามันมีแนวโน้มหรือมีทิศทางที่จะมีเสถียรภาพหรือมีความไม่มั่นคงหรือมีความ สวิงขึ้นลงตามกลไกตลาด เมื่อเรารู้เรื่องรายได้เราเป็นแบบนี้แล้วเราก็ต้องมามองเรื่องของรายจ่าย ในประเด็นของรายจ่ายเราก็ต้องมามองว่าวันนี้ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดวิกฤตเกิดขึ้น รายจ่ายอะไรคือรายจ่ายที่จำเป็นมากที่สุด พวกเราต้องมาวิเคราะห์นะครับ เราต้องมาจัดลำดับความสำคัญเรียงลำดับเลยครับว่ารายจ่ายที่ขาดไม่ได้เลยเช่นค่าเช่าบ้าน ค่าไฟค่าน้ำค่าโทรศัพท์ค่ากินอยู่ นี่คือสิ่งที่เราไม่สามารถขาดได้เลย เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่จ่ายเรื่องพวกนี้ ชีวิตเราไม่ปกติสุขแน่นอน อาจจะต้องถูกไล่ออกจากบ้านเช่า ห้องเช่า ไม่มีเงินจะกินข้าวไม่มีเงินจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟ พวกนี้เราไม่สามารถอยู่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาจัดลำดับความสำคัญ เรียงเลยครับจาก มากที่สุดที่จำเป็นที่สุดไปหาน้อยที่สุด เสร็จแล้วเราก็ต้องมามองว่า ถ้ามันเกิดวิกฤตเกิดขึ้นในประเทศไทย อะไรที่เราจะตัดรายจ่ายออกไปเป็นลำดับแรกๆเราก็ต้องมาจัดลำดับว่าเราจะตัดอะไรออกไปได้ เมื่อเราจัดลำดับความสำคัญของรายจ่ายได้แล้ว เราก็ต้องมามองว่ารายจ่ายวันนี้ เราจะบีบมันลงได้ไหมควบคุมมันลงได้ไหม ลดรายจ่ายลงได้ไหม เพราะอะไรครับ ผมไม่อยากให้เราไปถึงว่าเมื่อเกิดภาวะเงินช็อตหรือเกิดปัญหาเกิดขึ้นเราต้องมาตัดรายจ่ายหรือต้องมาขายทรัพย์สินอะไรทิ้ง แต่วันนี้มันจะดีกว่าไหมถ้าเรา อุดช่องว่างปิดช่องโหว่ ก็คือลดรายจ่ายล่วงหน้าเลยเช่นรายจ่ายอะไรที่มันค่อนข้างที่จะฟุ่มเฟือยเราก็ตัดออกไป เช่นเราเคยไปกินร้านอาหาร กับครอบครัวเนี่ยเดือนหนึ่งกี่ครั้ง เราอาจจะลดลงไหมเราเคยไปทานร้านอาหารที่มันแพง เราเปลี่ยนไปทานร้านอาหารที่มันถูกลงดีไหมกินแล้วมันคุ้มค่าเงิน แล้วก็ได้คุณภาพไม่แตกต่างกันมาก เราเคยไปเที่ยวต่างประเทศ เราก็ มองดูซิว่าเราเที่ยวในประเทศไทยได้ไหม คือเราสามารถที่จะมองว่าเราจะลดรายจ่ายได้อย่างไร เมื่อเราสามารถบีบลดรายจ่ายได้เราก็จะเหลือเงินเก็บเงินนี้แหละจะเป็นเงินที่เราจะเก็บไว้สำหรับฉุกเฉิน เห็นไหมครับว่า ท่านผู้ชมก็ต้องกลับไปวิเคราะห์อยู่2ประเด็น ประเด็นเรื่องของรายได้กับประเด็นเรื่องของรายจ่ายมีแค่นั้นแหละครับ ถ้าเราสามารถที่จะวางแผน อย่างรัดกุมเตรียมการในการรับวิกฤตผมเชื่อว่าไม่มีใครเดือดร้อนครับ แต่วันนี้การที่วิกฤตเศรษฐกิจหรือปัญหาต่างๆมันรุมเร้าแต่ละคนไม่เคยได้มานั่งวิเคราะห์เลยครับ ไม่ได้เตรียมการเลย นั่นแหละคือปัญหาที่ท่านจะเจอ อย่างผมมาทำโคกหนองนาเนี่ย ไม่ใช่ว่าผมไม่ได้คิดอะไรนะครับท่านผู้ชม ผมรู้ว่า พื้นที่บริเวณที่ผมเลี้ยงปลาเนี่ยมันเป็นท้องนา มันยังไม่ได้มีระดับความลึกที่สามารถเก็บกักน้ำได้ ในปริมาณที่ผมพอใจ ผมไม่รู้ว่าน้ำบาดาลที่ผมปล่อยลงไปเนี่ย พอเข้าหน้าแล้งแบบรุนแรงร้อนมากๆเนี่ย น้ำที่ระเหยน้ำที่มันซึมลงดิน น้ำบาดาลผมจะไป ทดแทนทันไหมไปเติมให้มันสมบูรณ์ได้ทันไหม ผมก็ต้องวางแผน2แผน3นะครับ อย่างที่ผ่านมาผมจ้างรถแมคโครมา ขุดบ่อเนี่ย วันนี้ผมก็มีบ่อน้ำสำรองไว้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าผมเห็นท่าไม่ดี น้ำมันเริ่มแห้งมากขึ้นเรื่อยๆ ผมอาจจะจำเป็นที่จะต้อง วิทน้ำออกแล้วก็ย้ายปลาที่อยู่ในท้องนาเข้ามา เลี้ยงในบ่อน้ำที่ผมมีน้ำสำรองไว้ คือเราทำอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องเผื่อ ทางหนีทีไล่ไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะมาคิดว่า มันไม่เกิดหรอก เราต้องคิดเผื่อว่าถ้ามันเกิดล่ะ เราจะแก้ปัญหาอย่างไร เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากจะฝากไปถึงท่านผู้ชม ปัญหาปากท้องปัญหาความเป็นอยู่ของพวกเราจะเกิดไม่เกิด ท่านลองเอาคลิปนี้ไปวิเคราะห์และวางแผนและเตรียมการดู ถ้ามันไม่เกิดท่านก็ได้ประโยชน์ท่านก็มีเงินเก็บมากขึ้นแต่ถ้ามันเกิดท่านก็ยังดีกว่าคนอื่นที่ท่านได้วางแผนและเตรียมการแล้ว แทนที่จะบาดเจ็บหนักก็อาจจะบาดเจ็บเล็กน้อยหรือไม่บาดเจ็บเลย เพราะฉะนั้นนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีที่มีประโยชน์สำหรับพี่น้องประชาชน และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ